สรุปเกมการแข่งขัน แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดแบบดราม่า สาม ประตูต่อ สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะในบ้านเป็นนัดที่ หก ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกได้อย่างดราม่า หลังจากต้องพบกับความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังมา สอง นัดติด ให้กับนิวคาสเซิลและเลเวอร์คูเซน การเริ่มต้นที่น่าเกรงขามของซิตี้ เกมเริ่มต้นขึ้นด้วยความได้เปรียบของเรือใบสีฟ้า ที่ดูเหมือนคำถามคือ จะยิงได้กี่ลูกและเมื่อไหร่ เพียงนาทีแรก ฟิลโฟเดนเปิดหัวอย่างรวดเร็ว ด้วยการวอลเล่เสียบคานเข้าไปอย่างแม่นยำ จากการจ่ายของมาเทอุส นูเนส นาทีที่ ยี่สิบห้า ยอชโก กวาดิโอ ตามซ้ำลูกเตะมุมที่เคลียร์ไม่ขาดของโฟเดน ให้ซิตี้ขึ้นนำ สองศูนย์ นับเป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก รูปเกมแบบนี้ท่านต่อสั่งเบียร์นอได้เลยครับ แต่แล้วลีดส์ฮึดสู้และตีเสมอได้ แม้จะตามหลัง สองศูนย์ แต่การเปลี่ยนตัวของกุนซือดอนเนียลฟาเก้ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อส่งโดมินิก คาเวิร์ตลูวินลงมาแทนแดเนียล เจมส์ ลีดส์กลับสู่เกมเกือบจะในทันทีที่เริ่มครึ่งหลัง นาทีที่ สี่สิบเก้า เมื่อคาเวิร์ตลูวินยิงประตูจากลูกรีบาวเข้าเสาซ้าย ลีดส์สร้างปาฏิหาริย์สำเร็จในช่วงท้ายเกม เมื่อคาเวิร์ตลูวินถูกกวาดิโอทำฟาวล์ในเขตโทษ และเป็นลูคัส เอนเมชา ที่ซัดจุดโทษเข้าไปในความพยายามครั้งที่ สอง หลังจากจานลุยจิ ดอนนารุมาเซฟลูกแรกได้ ตีเสมอเป็น สองสอง ยุติสถิติไม่แพ้ใครในลีก ยี่สิบห้า นัดติดต่อกันของซิตี้ เมื่อเจอกับทีมน้องใหม่ ในสถานการณ์ที่ลีดส์กำลังจะคว้าหนึ่งแต้มอันล้ำค่า และทำให้ซิตี้ต้องเสียเปรียบในการไล่ล่าจ่าฝูงอาร์เซนอล นาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่ง เกิดช่วงเวลาแห่งการหลุดพ้นจากความหายนะอย่างแท้จริง เมื่อฟิลโฟเดนรับบอลจากไรอันชัยกี บริเวณริมกรอบเขตโทษ ก่อนจะซัดด้วยความเฉียบขาดส่งบอลตุงตาข่าย เป็นประตูชัยสุดดราม่าให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พลิกแซงชนะ สามสอง ในที่สุด Man of the Match เป็นใครไม่ได้นอกจากฟิลโฟเดน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาคือ Man of the Match ของเกมนี้อย่างแท้จริง ด้วย สอง ประตู ซึ่งรวมถึงประตูชัยสุดสำคัญในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โฟเดนได้พิสูจน์อีกครั้งว่า เขาคือผู้เล่นที่สำคัญที่สามารถแบกรับความคาดหวังของทีมได้ในสถานการณ์ที่คับขันที่สุดครับ ถูกใจช่องนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ